เล็กๆไม่แต่ใหญ่ๆ ชอบครับ100 ล้านบาทได้องค์นี้ไปเลย ยอมแลกบ้าน 5 หลังกับหยก1ก้อน100 ล้านบาท 250 ล้านบาท
My God.
คุณเคยเห็นคนหนึ่งไหมครับ ที่ยอมแลกบ้าน 5 หลังกับหยก1ก้อนและนี่คือเรื่องราวของคนคนหนึ่ง ปรมาจารย์หยกที่แลกบ้านตัวเองที่อยู่ฮ่องกงถึง 5 หลัง เพื่อที่จะได้หยกพม่าก้อนนี้มา1ก้อน นี่คือลูกชายนะครับของปรมาจารย์ที่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองจีนนะครับ เรื่องงานแกะสลักคนที่ถือว่าเป็นอาจารย์ของคนนับพันคนศิลปินท่านนี้นะครับ ท่านเป็นคนแรกที่กล้าที่จะเอาหยกก้อนใหญ่ๆ คุณภาพสูงๆ มาแกะปรมาจารย์เจียนจิงชวน ก้อนนี้ถูกซื้อมาปี 97 ด้านนอกเนี่ยเป็นสีเหลืองทองเลยนะ ถามว่าสมัยนี้จะหาแบบนี้ได้ไหม น่าจะยากมากๆนะครับ ราคาก้อนนี้เคยถูกประเมินไว้ที่ 6 ล้านหยวน แต่เขาบอกว่าเขาไม่ขาย ถือว่าเป็นคุณภาพทำกำไรทำหัวแหวนได้เลย ดูเนื้อครับ จะต้องมี Certificate แบบนี้ครับ ระดับชาตินะครับ ถ้าจะให้ประเมินมูลค่าณวันนี้นะครับ
差不多2000多，2000多，
ชิ้นนี้ต้องเกิน100 ล้านบาท ชิ้นนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
100，差不多100结束。
ชิ้นนี้ชิ้นเดียว 5 ล้านบาท ชิ้นแบบนี้ใช้เวลานานไหมครับ
这个雕3年。
โอ้ใช้เวลาถึง 3 ปีในการแกะงานไซส์แบบนี้ การ Certify นะครับ หรือว่าการได้รับรางวัลมันเทียบเท่ากับออสการ์มีเยอะมาก โอ้โห แข่งชนะเยอะมาก อันนี้ชิ้นนี้ได้รับรางวัลนะครับ รางวัลจากสวรรค์ อันนี้คือม่วงที่เรียกว่าเนื้อดีสุดๆเลย 250 ล้านบาทกับหยกชิ้นหนึ่งที่พี่จะกล้าจ่ายไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า ใช้เวลาแกะ 4 ปี 5 ปีกว่าจะเสร็จ ด้านบนเดี๋ยวรอพระแม่กวนอิมมานะครับประดิษฐานอีกทีหนึ่งใครชอบชิ้นนี้บ้าง เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตั้งโชว์ ดีไหมขอคุยราคากันก่อนนะ โอ้ย สุดๆ สุดยอด องค์นี้ถูกใจผมมากเลยชอบมากครับ องค์นี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
大概2000多。那个再配个木座，可以到人那么高啊。
20 ล้านหยวนก็คือ 100 ล้านบาทนั่นเองนะ 100 ล้านบาทได้องค์นี้ไปเลย เดี๋ยวถามที่บ้านก่อนนะอุ้ยน้ำชายักษ์ครับพี่ โอ้ my god
你说，你看。
โหอาร์ตออกไปเลยเนี่ย โอ้ยใส่น้ำได้ด้วยโอ้ คู่นี้ 19 ล้านบาทสนกันไหมครับ ชิ้นนี้กี่สิบเนี่ย ชิ้นนี้กี่ล้านเนี่ยจัดดูแต่ละชิ้นอันนี้ก็ทำกันอยู่นะเนี่ยประกาศม่วง องค์นี้ก็ไม่ธรรมดาดูสิ องค์นี้สวย องค์นี้ผมว่ามีความเป็นไปได้อยู่นะ ถ้าจะเอากลับไปบูชานะแหวนผมเนื้อยังไม่ดีเท่า เห็นไหมฮะแหวนผมยังมีข้าวต้มเยอะอยู่นะ ยังมีชิ้นใหญ่ๆด้านนู้นอีกเพียบเลยเนี่ย ยังมีชิ้นใหญ่ที่เรายังไม่ได้ดูอีกรายละเอียดคุณภาพเหมือนมุกจริงๆอ่ะดูแกะยังไงอ่ะให้หยกเป็นมุกได้อ่ะดูดิแต่งานแบบนี้บอกได้เลยนับวันมีแต่มูลค่าเพิ่มนะเพราะคุณภาพที่เขาใช้เนี่ยไม่ใช่คุณภาพงานแกะสลักงานทำกำไลหรือว่างานทำจิวเวลรี่
初见他漫步西桥下，
การวาง เรื่องราวนี่ใช่มาก
他轻摘一朵桃花，满园春色美如霞，酿得芳菲入心肠。
ดูดิ
我提笔月下临摹他，遥遥相思情放下，宣纸一刹成诗画。